สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับผมคลิปนี้รีวิวอารมณ์ความรู้สึกนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Marvels นะครับที่เข้าฉายวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมวันที่ 8 ผมเองก็ได้ Day 1นะครับแต่ว่าเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมจาก thumbnail ครับผมให้เครดิตของ End Credit ภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับว่ามันดีกว่าหนังทั้งเรื่องมากๆจนถึงขั้นผมนั่งทำ thumbnail อย่างจริงจังกันเลยทีเดียวครับแต่นั่นมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่าครับว่าผมรู้สึกอะไรยังไงกันบ้างภายในคลิปนี้ผมเองก็พยายามที่จะไม่หลุด spoil ให้มากที่สุดนะครับ The Marvels ครับผมเป็นหนังจะเรียกว่าเป็นภาคที่ 2 ของกัปตันมาเวลก็เป็นไปได้นะครับมันเป็นหนังรวมทีมผู้หญิงเพื่อนหญิงพลังหญิงที่มีลักษณะพลังคล้ายๆกันต้องบอกเลยว่าผมหลุดวงโคจรจากภาพยนตร์เรื่องนี้ไปนานมากในช่วงที่ผมมีปัญหาชีวิตแล้วผมก็หายไปจากภาพยนตร์เรื่องนี้เลยน่าจะได้ทำข้อมูลจริงจังในช่วงตัวอย่างแรกเข้านะครับต้องบอกเลยว่าตอนนั้นค่อนข้างที่จะมีกระแสที่ตีกลับเยอะมากๆมีการกด dislike เยอะกว่ายอดไลค์ในตัวอย่างแรกถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตพอสมควรแต่ผมก็ยังชอบมากๆในตัวอย่างแรกนะครับจนได้ทำข้อมูลออกมามากมายในช่วงนั้นแถมมีหลุดเนื้อเรื่องออกมาด้วยผมไม่แน่ใจว่าในช่องผมได้ทำไว้หรือเปล่าแต่พอได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้มันแฮมันจริงเกือบทั้งหมดเลยนะครับจุดสำคัญสำคัญนะครับตรงตามที่หลุดเนื้อเรื่องเคยออกมาเมื่อหลายเดือนที่แล้วเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตามมาก็น่าจะพอทราบนะครับว่าหลุดเนื้อเรื่องนั้นมันประมาณไหนมันเลยทำให้ผมที่เข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แฮะอันนี้ก็ตามหลุดเนื้อเรื่องนี่หว่าอันนี้ก็ตามหลุดเนื้อเรื่องนี่หว่าเอ้าตอนจบเอ้าก็ตามหลุดเนื้อเรื่องนี่หว่าแล้วก็แบบอ้อโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบลดความ hype ความตื่นเต้นของผมไปใน part ของเนื้อเรื่องของ The Marvels นะครับคือต้องบอกเลยว่าตัวเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยเอาจริงมันพื้นๆมากมันดูแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากผมว่าถ้าจะพูดถึงความดีของหนังเรื่องนี้ในส่วนของเนื้อเรื่องนี้น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายเลยที่ผมมองว่ามันดีนะครับคือมันก็พอใช้งานได้นะครับมีหลายๆส่วนที่ผมเองน่าสนใจแต่ไม่ใช่ในทางตรงที่มุ่งไปในประเด็นของปมของเนื้อเรื่องนี้ที่พยายามจะเล่นพยายามจะสื่อนะครับมีหลายๆจุดที่ต้องบอกเลยว่าผมชื่นชอบมากๆคือต้องบอกเลยว่าพักหลังๆมาเนี่ยผมมีความสนใจในการดูภาพยนตร์ Marvel ในแบบที่มัน mention ไปถึงเรื่องราวเก่าๆ mention ไปถึงสิ่งเก่าๆที่ยังไม่เคยถูกอธิบายหรือสิ่งเก่าๆที่ถูกนำมาต่อยอดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา enjoy กับตัวนั้นมากกว่านะครับอย่างเช่นแบบเรื่องราวของกำไลกำมะลาหรือรูหนอนที่ใช้ใน MCU ซึ่งถูกเรียกว่าเป็นจุดจ้ำก็ต้องบอกเลยว่าตีความออกมาได้ดีมากๆคือผมเองเนี่ยถึงขั้นอยากจะทำคลิปอธิบายในส่วนนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวแยกเป็นคลิปต่อไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ spoil รุนแรงมากนั่นแหละครับเลยเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าชอบและ enjoy กับอะไรที่อยู่รอบข้างของหนังเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีเยอะมากๆนี่เป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆหากเพื่อนๆที่ได้เข้าไปดูก็น่าจะรู้เพราะว่าในทางกลับกันนะครับก็มีบาง part ที่ผมรู้สึกว่าไม่โอเคจนถึงขั้นอาจจะแบบน่าเบื่อน่ารำคาญด้วยซ้ำนะครับยิ่งสำหรับใครที่ทำการบ้านไม่ครบ3ตัวละครหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่ามีงงแล้วก็แบบมีความไม่เข้าใจว่าจะต้องมีทำไมจะต้องมีกลุ่มนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับคือตัวหนังเองเนี่ยเขาก็มีความพยายามนะครับที่จะ recap ตัวละครทั้ง3คนนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ผมว่าถ้าอยากเข้าใจ พวกเขาจริงๆคงต้องไปตามดู อย่างเช่นตัวของโมนิก้าแลมโบเนี่ยคุณก็ต้องไปดูซีรีส์ WandaVision หรือตัวของกัมมาลาคานเองเนี่ยก็ต้องไปตามดูซีรีส์ Ms. Marvel อะไรอย่างเงี้ยครับถึงจะพอรอดไปได้กับ part ของแต่ละตัวละครที่มันติดพ่วงมาแล้วมันจำเป็นต้องเล่า คือถ้าไม่เล่าเนี่ยมันจะขาดความ make sense ไปเลยว่าอย่างนั้นเถอะ มันเลยจำเป็นต้องเล่า พอต้องเล่ามันก็เลยทำให้องค์รวมของหนังเรื่องนี้มัน drop ลงนะครับเพื่อนๆที่ไปดูมาคงน่าจะรู้นะครับว่าผมหมายถึงกลุ่มไหนนะครับซึ่งมีอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะแถมไอ้กลุ่มนี้แม่งมารวมกันด้วยนะกลายเป็นแบบ drop ลงไปใหญ่เลยนะครับคือผมน่ะตื่นเต้นกับ part อวกาศของภาพยนตร์เรื่องนี้มากตั้งแต่มีตัวอย่างแรกออกมานะครับคือในตัวอย่างแรกอันนี้ไม่ได้ spoil นะในตัวอย่างแรกนี่เราเห็นว่าแบบเรามีองค์กรใหม่หน่วยงานใหม่ที่ชื่อว่าเซเบอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีนิกฟิวรี่มาอยู่บนเซเบอร์แห่งนี้อะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละ2กลุ่มนี้เขารวมกลุ่มกันนะครับก็เลยกลายเป็น part drop ของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมต่อมาครับเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะชมแต่ในตอนแรกนะผมอยากด่ามากมันเป็นของแสลงของ MCU ในพักหลังๆนี้มาเลยนะครับนั่นก็คืองาน CGI นั่นเองคงไม่ spoil หรอกเนาะคือในตอนเปิดตัวมาเนี่ยคือแบบการโชว์พลังเบิ่มๆของแคปมาเวลเนี่ยคือผมเห็นทีแรกผมแบบตัดคะแนนเลยตัดคะแนนคือ10เต็ม10นี่คือมึงช็อตนี้ช็อตโชว์พลังของกัปตันมาเวลนี่คือโดนตัดไปเลย1คะแนนคือมันลอยมากเอาอีกแล้วเหรอหนังเรื่องนี้ต้องแบบ CG แย่แน่ๆนะครับแต่เท่าที่ในสายตาผมเห็นนะครับมันมีฉากเดียวนั่นแหละที่ผมรู้สึกว่ามันลอยหนักมากๆส่วนฉากอื่นๆต้องบอกเลยว่าลื่นไหล smooth ตามากนะครับแล้วก็มีการใช้ CG ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆยิ่งมีการแบบใช้พลังสลับกันไปมาเนี่ยมัน smooth มากๆนะครับแถมฉากแอคชั่นนะครับก็จะเต็ม non-stop มากๆยัดเข้ามาแบบจุกๆให้เราได้ดูเลยในช่วงต้นจนดูไปถึงในช่วงท้ายของเรื่องผมเพิ่งกลับมาอ๋ออันนี้ก็ไม่ได้ spoil นะครับเพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมันก็บอกเราอยู่ว่ามันมีการสลับพลังกันไปมาอะไรเงี้ยคือตอนดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแคปมาเวลพลังมันเวอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วทำไมในภาคนี้ดู drop ไปเยอะมากๆคิดว่าอย่างนี้ครับคือการที่จะเอากลุ่มเพื่อนหญิงพลังหญิงมารวมกับกัปตันมาเวลที่แบบเป็นเบอร์หนึ่งฮีโร่ของจักรวาลมันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะแบบติดสอยห้อยตามแคปมาเวลไปได้ตัวบทครับเลยทำการแก้เกมให้3คนนี้สลับพลังกันไปมามันจะได้ดูแบบเกลี่ยๆกันอะไรอย่างเงี้ยที่แรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบสู้กับดาเบนอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบไม่ระเบิดพลัง Binary Blade ใส่ไปเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบความแบบกักๆในการใช้พลังกันอยู่อารมณ์ประมาณว่าแบบเอ้ยถ้าเราแบบใช้พลังกายภาพอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่สลับตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พลังเวอร์ของกัปตันมาเวลนี่ดู drop ลงมานะครับแต่ก็ยังคงความหนักหน่วงเอาไว้มากๆแม้ว่าเธอจะปล่อยพลังไม่ได้เต็มที่แคปมาเวลก็ยังถือว่าเป็นแบบตัวต้นๆนะครับของความแข็งแกร่งในการเป็นซูเปอร์ฮีโร่หญิงเลยก็ว่าได้นั่นเองนะส่วนต่อมาครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะทิ้งมันไปแล้วก็คือเรื่องของแขกรับเชิญครับ cameo ครับผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มีเยอะมากๆจนเราเอียนใน ยุค Marvel หลัง Avengers Endgame นะครับคือตอนนั้นต้องบอกเลยว่าผมโฟกัสเรื่องของ cameo เยอะมากๆในหนัง Doctor Strange 2 ครับจนมีความรู้สึกว่าเราหลุดโฟกัสในการที่จะดูตัวเนื้อหนังจริงๆหรือเปล่า The Marvel เรื่องนี้เองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับเขายังคงทำแบบนั้นก่อนที่หนังจะเข้าในวันนี้นะครับเมื่อวันสองวันก่อนหน้านี้นะครับผมก็เปิดอ่านข่าวหนัง Marvel ปกติทั่วไปก็ไปเจอข่าวที่ค่อนข้างที่จะประโคมกันอยู่เยอะมากๆในเมืองนอกหรือ Reddit เองนะผมก็เลยตั้งเป้ามาไว้เลยว่าเราจะไม่เสพข่าวนี้เราจะไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับ cameo ลองดูซิว่าตัวหนังมันจะไปได้ไหมเราจะโฟกัสประเด็นของเรื่องเท่านั้นซึ่งพอได้ดูจริงๆก็ต้องบอกเลยว่ามีครับ cameo มีแต่ผมไม่ได้โฟกัสในจุดๆนั้นถามว่ามันว้าวไหมสำหรับผมการมาของ cameo ก็คือจุดประสงค์ของมันคือการทำงานให้เราแบบรู้สึกช็อกรู้สึกว้าวของการมาของแขกรับเชิญอยู่แล้วมันก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องแบบรู้สึกแบบโอ้มหัศจรรย์จังเลยทำไมคนนี้ถึงมาได้นะทำไมคนนี้ถึงมาแบบนี้นะมาแบบนี้ได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพูดไปมากกว่านี้ก็คงจะกลายเป็น spoil ไปแล้วเอาเป็นว่า cameo มาเยอะมากๆหากใครเป็นสายรอชม cameo อันนี้จุใจและเต็มอิ่มมากๆครับผมอ้อและอีกประเด็นหนึ่งที่คงจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือประเด็นเรื่องของกูสนั่นเองแมวครับผมแมวในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับหากใครเป็นสายรักน้องเหมียวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคงจะต้องไม่พลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับเพราะอะไรนะเหรอไปดูในหนังครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เลี้ยงแมวนะครับผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยอินกับการเป็นทาสแมวสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกเลยว่า part ของแมวในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ใช้ได้ครับอลังการใช้ได้นะครับคือในภาคที่แล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นความสามารถของเจ้ากรูซนะครับเจ้าแมวเอเลี่ยนนะครับพันธุ์เฟอร์เคนนะครับผมนั่นแหละในภาคนี้เขาก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาต่อยอดนั่นแหละครับก็กลายเป็นแบบเซอร์ไพรส์เราได้อีกแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ service เราเหล่าทาสแมวทั้งหลายนะครับคงจะต้องชอบมากๆแน่ๆเลยนะครับผมก็ดูเวลาผมน่าจะพูดมาเยอะพอสมควรมากแล้วนะครับไม่รู้พูดอะไรไปบ้างนะครับเบอร์นะครับผมตอนนี้ก็จะตี 2แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็ยังคงความมาตรฐานของ MCU ไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับมันอยู่แนวแนวเพลินๆดูเอาเบาสมองนะครับเป็นแนวแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงนะครับคือผมมีความรู้สึกได้เลยว่าเขาจะทำหนังซูเปอร์ฮีโร่หญิง3คนที่เป็นตัวเอกของเรื่องเราจะแก้เกมเรื่องนี้ยังไงให้มันไม่รู้สึกว่าเป็นหนังฮีโร่หญิงเกินไปคำตอบที่ได้กลับมาครับต้องบอกเลยว่ามันคือหนังเพื่อนหญิงพลังหญิงครับผมเขาต่อยอดการเป็นซูเปอร์ฮีโร่หญิงได้แบบโอ้โหคือเติมอ่ะซูเปอร์ฮีโร่หญิง3คนไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวไอเติมเนี่ยเติมเติมมาอีกคนนึงพอไหมพอหรือยังหาไม่พอเติมอีกพอไหมอีกคนนึงเอาไม่พอเติมเข้ามาอีกโอ้โหแบบเติมฮีโร่หญิงเยอะมากครับผมก็เหมือนตามเนียวผมนั่นแหละมันคือหนังต่อยอดเพื่อนหญิงพลังหญิงอย่างแท้จริงนะครับถึงตรงนี้ครับก็คงจะต้องให้คะแนนกันแล้วเนาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมเฉยๆคือตัวบทของเรื่องที่เป็นแกนกลางความขัดแย้งความสำคัญจริงๆเนี่ยรู้สึกว่ามันยังเบาเกินไปแม้ว่าเขาจะเล่นใหญ่นะทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งดีฝั่งร้ายทั้งคู่ก็ต่างเล่นใหญ่กันอยู่พอสมควรแต่ทำไม ผมกลับรู้สึกว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรทั้งๆที่เขาพยายามเล่าในสเกลที่มันใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่จนแบบแบบทุบจักรวาลนี้ทิ้งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเพราะด้วยความง่ายของมันหรือเปล่ามันดูง่ายเกินไปแน่นอนว่า3ฮีโร่หลักเราเนี่ยถูกปูพื้นมาพอสมควรแล้วแต่บางทีผมก็รู้สึกว่าผมตามฮีโร่บางตัวไม่ทันคือมันเก่งเร็วเกินไปไม่ได้เก่งในเรื่องของพลังที่ตัวเองมีอย่างเดียวนะไปเก่งเรื่องอื่นด้วยแบบโอ้โหมึงอธิบายแค่นี้ก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ฉันอธิบายแค่นี้โอเคก็ได้แล้วนั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันไวมันง่ายคอนเซ็ปต์ของหนังคืออะไรนะสูงกว่าไกลกว่าไวกว่าอันนี้อะไรอย่างงี้ก็ประมาณนั่นแหละเร็วๆอ่ะมาเร็วๆอ่ะเพราะว่าหนังก็ไม่ได้นานมากนะผมว่าประมาณชั่วโมงครึ่งแถวๆนี่แหละนะครับมันก็เลยแบบเป็นหนังที่มีตัวละครจากทั้ง3เรื่องมาอยู่รวมกันแต่กลับว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างง่ายเร็วแล้วก็สั้นมันเลยทำให้ผมรู้สึกเฉยๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าผมเฉยๆไปในทางที่ให้คะแนนน้อยด้วยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ที่ 6.9 เต็ม 10 แล้วกันให้รู้สึกว่ากูให้น้อยอ่ะคือตัวเองทำช่อง Marvel อ่ะถ้าจะให้น้อยจะแบบด่าหนังเลยมันก็ดูแบบดูเป็นคนไม่ค่อยชอบหนัง Marvel แต่ทำหนัง Marvel ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนั้นแหละผมรู้สึกว่ามันไม่ตึงอ่ะมันไม่ตึงเหมือนซีรีส์โลกิอ่ะอันนั้นตึงหนืดเลยแบบโอ้โหแบบยืดยาวกันสปาเกตตี้อะไรก็ไม่รู้นะครับหรืออาจเป็นเพราะเรากำลังตามของเข้มๆของตึงๆอย่างนั้นอยู่ก็เลยทำให้รู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจริงๆมันไม่ควรเป็นหนังซะด้วยซ้ำนะเป็นแบบเอามาขยี้ลงมาเป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยทำงบอะไรให้มันแบบดูน้อยๆหน่อยก็พอไปได้นะผมว่าถ้าจะเล่นเอากันประเด็นแค่นี้นะครับผมก็ถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับใครที่ไปชมมาแล้วนะครับคิดเห็นยังไงก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับเก็บเอาไว้ในใจนะครับเดี๋ยวไป spoil คนอื่นผมพูดมาขนาดนี้แล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผม spoil อะไรใครไปบ้างนะครับอาจจะโดนด่าตั้งแต่ทำ thumbnail แล้วนะครับเอาล่ะครับยิ่งพูดก็ยิ่งจะยาวไปเรื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่อยากจะเอามาอธิบายแล้วก็พูดคุยกันนะครับมีโอ้หลายเรื่องเลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงพยายามทำออกมาให้ได้นะครับบวกกับตัวของซีรีส์โลกิเองนะครับก็จะปิดซีซั่นแล้วนะครับอันนั้นก็ยังเป็นจุดเพ่งเล็งของผมอีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับช่วงนี้นะครับยังพอมีกำลังกลับมาทำคลิปได้นะครับก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าช่วงสิ้นเดือนก็น่าจะหายไปอีกสักพักใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ ชมกันมาฟังกันมาถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ